ไม่ก็ยังไม่นี่อ่ะ
ของเขาต้องมาตัดกันเองครับ มาดูว่าแต้มจะออกของใคร หรือว่าจะแบ่งแต้มกันไป
พี่โจกี่วิละ กี่วิแล้ว กี่วิละ เอาเลยตามสบาย ไม่กูกูกดนี่ไง
นีลำลำเควินนีลำลำยังไงเควินนีลำลำได้บอลแล้วหยอดยาวๆขึ้นหน้ามาไม่ได้ครับเอาครับยังได้อยู่หมายเลขสิบสามอุ้ยชนกันหน่อยชนกันหน่อย
ยังไงยัดออกอืมไม่ได้
ยังไงอ่าแล้วเซ เควินนีลำลำเควินคืน ให้กับออกซ้ายเอาแล้วครับซ้ายก่อนยิงยิงเรียบร้อย
คืนอยู่ เอาครับ Momo FC
ไล่มาแล้วครับตอนนี้ สักครู่
เก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บเลยแล้ว โทรศัพท์หาย
ครับเหลือเวลาอีกประมาณสิบหกนาทีครับเกมคู่นี้ วิ่งมายิงไกล
เฮียยังได้อยู่โอ้โห
บนน้ำ
อ้าวไปแล้วแท็กเตอร์คูโบต้าแท็กเตอร์คูโบต้าอุ้ยแล้วยังได้อยู่ กัปตันทีมโอ้ยงานเป่าฟาว
อันนี้ทางด้านของ มิกโมสครับก็สามารถเอาชนะไปได้แล้วอ้าวแล้วตัดบอลได้อุ้ยเควินเดรัมไม่ มาแล้ว มาแล้ว Momo FC เปิดมาทำตาเป่าเป่าเป่าไหมเป่าไหมไม่เป่าครับเพราะว่าเป็นลูกได้เปรียบ อะไรนะ อาเพียวไม่มา
เพียวอ่ะ
อาเพียวโอเคยิงลูกนี้ ออกไปครับหมายเลขห้าเอาละหมายเลขห้ายัดตัวบนยัดตัวบนมาได้อยู่ยิงลูกนี้ตัวผ่าไป ยังได้อยู่เอาละครับยังได้อยู่ Momo FC Momo FC หมายเลขสิบสามสิบสามยังไงคืนมาหมายเลขยี่สิบเก้าบอลยี่สิบเก้าคืนมาหมายเลขสามวิ่งมากดไหม
เสียบอลอย่างนี้
ไม่กดแล้วเอ้ย หูแล้วกัน เสียบอลไปสามลูกติดแล้วเลยแล้วโดโต้นะครับหมายเลขสิบสาม
ไม่ฟาว หมายเลขสิบสามล็อกเอาซ้ายแล้วจีโอ้ย
ไม่ได้เอาครับตัดเบ้
สี่ครับ ลูกครึ่งญี่ปุ่นเกาหลีเปิดมา มงออกมาได้ หมายเลขสามยัด